สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลของเรานะครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงทำความเข้าใจเรื่องการวินิจฉัยด้วยการสั่นสะเทือน หรือ Vibration Diagnostics กันครับ ดูตั้งแต่พื้นฐานเลย ไปจนเป็นเทคนิคที่อาจจะซับซ้อนขึ้นหน่อย ตามข้อมูลที่เราได้มา
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาคลี่คลายคอนเซปต์สำคัญสำคัญกันนะคะ ให้เห็นภาพรวมว่า เอ๊ะ เทคโนโลยีนี้มันทำงานยังไง แล้วมันมีประโยชน์ยังไงในการดูแลเครื่องจักรค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มคำถามแรกเลย การวินิจฉัยด้วยการสั่นสะเทือนเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ครับ เห็นว่าเป็นส่วนสำคัญของการเฝ้าติดตามสภาพเครื่องจักรเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นหัวใจของการบำรุงรักษาเชิงพยากรณ์ หรือ predictive maintenance เลยก็ว่าได้ ข้อดีหลักๆก็คือ มันช่วยให้เรารู้ล่วงหน้าก่อนที่เครื่องจักรจะเสียหายจริง ๆ ทำให้เรา
วางแผนซ่อมได้ก่อน ไม่ต้องรอจนหยุดกระทันหันใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะแบบนั้นเลย มันต่างจากการรอให้พัง อันนั้นเสี่ยง สูง ค่าซ่อมก็แพง หรือแบบ preventative ที่ซ่อมตามตาราง บางทีก็เปลี่ยนเร็วไป ชิ้นส่วนยังดีอยู่เลย
หรือบางทีก็ช้าไป พังก่อนกำหนด
ใช่ค่ะ predictive เนี่ยเลยดีที่สุด เพราะเราซ่อมเมื่อจำเป็นจริง ๆ วัดจากการสั่นนี่แหละค่ะ
ฟังดูดีมากครับ แล้วหลักการทำงานล่ะครับ มันตรวจจับปัญหายังไง
อ๋อ ง่าย ๆ เลยค่ะ พอเครื่องจักรทำงานมันก็สั่นใช่ไหมคะ
ครับ
เซ็นเซอร์ที่เราติดไว้อะค่ะ มันก็จะจับการสั่นนั้น
แล้วก็แปลงเป็นข้อมูล
ใช่ค่ะ แปลงเป็นสัญญาณส่งให้เครื่องวิเคราะห์อ่านค่า มันก็จะบอกได้เลยทั้งความรุนแรงโดยรวมๆ แล้วก็ยังชี้เป้าปัญหาเบื้องต้นได้ด้วย เช่นbearing อาจจะเริ่มไม่ดีแล้ว
หรือพวกไม่สมดุล เยื้องศูนย์ อะไรพวกนั้น
ถูกต้องค่ะ หรืออาจจะมีอะไรหลวมๆอยู่ก็ได้ ทั้งหมดนี้ดูจากความถี่ที่ต่างกันไปค่ะ อย่างสภาพโดยรวมก็มักจะดูความถี่ต่ำๆหน่อย พวกความเร็วรอบเพลา
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นสภาพ bearing อันนี้จะดูที่ความถี่สูงๆขึ้นไปค่ะ
พอเห็นภาพครับ ทีนี้ถ้าจะเริ่มใช้จริงจัง ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือเราต้องเลือกเครื่องจักรที่สำคัญสำคัญกับการผลิตเราก่อนค่ะ พวกที่หยุดไม่ได้
ครับผม
แล้วก็แบบว่าต้องวัดสม่ำเสมอ อย่างน้อยก็เดือนละครั้งก็ยังดี ไม่ควรทิ้งช่วงนานเป็นครึ่งปีนะคะ ข้อมูลมันจะไม่ต่อเนื่อง
อุปกรณ์พื้นฐานก็จะมีตัวเครื่องวัด เซ็นเซอร์ สายเคเบิล
ใช่ค่ะ และที่สำคัญมาก ๆ คือการเตรียมจุดวัด measurement point บนเครื่องจักร
จุดวัดครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่แถวแถวๆเสื้อ bearing ต้องทำตำแหน่งให้ชัดเจน เพื่อให้เราวัดซ้ำที่เดิมเป๊ะๆทุกครั้ง ข้อมูลจะได้น่าเชื่อถือ เอามาเทียบกันได้ค่ะ
การเตรียมจุดวัดนี่ต้องพิถีพิถันขนาดไหนครับ
ค่อนข้างสำคัญเลยค่ะ ควรใช้แผ่นรองวัดหรือ measurement pad ที่เป็นโลหะ ผิวเรียบๆ ติดด้วยกาวพิเศษไปเลย ก่อนติดก็ต้องทำความสะอาดพื้นผิวเดิมดีๆ ขัดสี ขัดสนิม ล้างคราบไขมันออกให้หมด
เพื่อให้เซ็นเซอร์มันแนบสนิท ส่งผ่านการสั่นได้ดีที่สุด
ถูกต้องค่ะ ข้อควรระวังคือ อย่าไปวางเซ็นเซอร์บนผิวโค้งๆ โดยตรงนะคะ ถ้าจำเป็นจริง ๆ อาจใช้ฐานแม่เหล็กสำหรับผิวโค้งได้ แต่ก็จะรับความถี่สูงได้ไม่ดีเท่าผิวเรียบ
แล้วมีตรงไหนที่ไม่ควรวัดอีกไหมครับ
มีค่ะ ห้ามวัดบนฝาครอบพัดลมเด็ดขาดเลย มันไม่แข็งแรงพอ ไม่ได้ส่งผ่านการสั่นที่แท้จริงของเครื่องจักร แล้วก็ห้ามวัดบนพื้นผิวที่เป็นสนิมหรือมีสีหนาๆ เพราะมันจะลดทอนสัญญาณ โดยเฉพาะความถี่สูงๆ ที่บอกปัญหาแบริ่งค่ะ
เข้าใจครับ แล้วเรื่องทิศทางการวัดล่ะครับ มีแนวไหนเป็นพิเศษไหม
หลักๆ มี 2 แนวค่ะ คือแนวรัศมีหรือ radial คือตั้งฉากกับเพลาหมุน กับแนวแกนหรือ axial คือขนานไปกับเพลา ปกติจะแนะนำให้วัดแนวรัศมีที่ประมาณ 45 องศา เพื่อให้ได้ข้อมูลทั้งแนวตั้งแนวนอนในคราวเดียว
อ๋อ ครับ
แล้วก็วัดแนวแกนอีกสักจุดใกล้ๆ กับข้อต่อ ไม่ใช่วัดที่ปลายสุดของมอเตอร์นะคะ
ครับผม มาถึงเรื่องเซ็นเซอร์บ้าง ที่ใช้วัดนี่ส่วนใหญ่เป็นแบบไหนครับ
ส่วนใหญ่เลยนะคะ เป็นแบบ piezoelectric ค่ะ ข้างในมันจะมีผลึกพิเศษ พอโดนแรงสั่นหรือแรงกดเนี่ย มันจะสร้างประจุไฟฟ้าเล็กๆ ออกมา
อ๋อ เหมือนกำเนิดไฟฟ้าเองได้เมื่อสั่น
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วแรงดันไฟฟ้าเล็กๆ นี่แหละ ที่เครื่องวัดหรือเครื่องวิเคราะห์จะรับไป
เหมือนเป็นโวลต์มิเตอร์ที่ฉลาดขึ้น แปลงค่าไฟฟ้าเป็นการสั่น แล้วค่าหลักๆที่เราดูมีอะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยมี 2 ค่าที่ต้องดูค่ะ คือความเร็วรวมหรือ overall velocity หน่วยเป็น mms หรือ inch per sec อันเนี้ยจะวัดในย่านความถี่ต่ำหน่อยประมาณ 10-1,000 เฮิรตซ์ใช้ดูภาพรวมเครื่องจักร พวกความไม่สมดุล การเยื้องศูนย์ ความหลวมที่มันเกี่ยวกับความเร็วรอบ
ครับ แล้วอีกค่าคือ
อีกค่าคือความเร่งรวมค่ะ overall acceleration หน่วยเป็น g อันเนี้ยจะวัดย่านความถี่สูงขึ้น ประมาณ 500ถึง16,000 เฮิรตซ์เน้นดูสภาพแบริ่งกับชุดเกียร์โดยเฉพาะเลยค่ะ
ทำไมต้องใช้หน่วยต่างกันแล้วดูคนละย่านความถี่ด้วยครับ
อธิบายง่ายๆ คือความเร่งมันจะไวกับสัญญาณความถี่สูงๆ ที่เกิดจากแบริ่งหรือเกียร์ ส่วนความเร็วมันจะไวกับความถี่ต่ำๆที่มาจากการหมุนของเพลามากกว่าค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วเรื่องค่า limit หรือค่ามาตรฐานว่าเท่าไหร่ถึงอันตรายล่ะครับ
อันนี้มีหลายระดับค่ะ มีมาตรฐานสากล เช่น ISO 10816 หรือค่าแนะนำจากผู้ผลิตเครื่องมือวัดเองก็มี แต่จริง ๆ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือ การหาค่าปกติหรือ baseline ของเครื่องจักรแต่ละตัวให้เจอค่ะ
คือต้องเทียบกับตัวเองในอดีต หรือเทียบกับเครื่องรุ่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ หรือถ้าให้ดีที่สุดก็คือให้ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์เชิงลึก เพื่อกำหนดค่าที่เหมาะสมจริง ๆสำหรับเครื่องจักรนั้นๆ ค่ะ
ครับ ผม ทีนี้มาดูเรื่องการแสดงผลกับศัพท์เทคนิคกันบ้าง มีอะไรที่ควรรู้บ้างครับ
ก็จะมีเรื่องความถี่ frequency หน่วยเป็น hertz amplitude หรือความแรงของการสั่นที่นิยมใช้ค่า RMS ความเร็วรอบ RPM
แล้วก็พวกหน่วยวัดทางฟิสิกส์ displacement velocity acceleration ที่เราคุยกันไป
ใช่ค่ะ ส่วนการแสดงผลเนี่ยมี 2 แบบหลักๆ ที่ใช้กัน แบบแรกคือรูปคลื่นเวลาหรือ time waveform อันนี้จะเห็นหน้าตาการสั่นจริง ๆ เทียบกับเวลาโดยตรงเลย
ครับ
อีกแบบที่สำคัญมากคือสเปกตรัมหรือ spectrum อันนี้มาจากการคำนวณที่เรียกว่า FFT มันจะแยกแยะออกมาเลยว่า ในการสั่นทั้งหมดนั้นมีความถี่ไหนแฝงอยู่บ้าง แล้วแต่ละความถี่เนี่ยแรงแค่ไหน
อันนี้มีประโยชน์มากในการวินิจฉัยปัญหา
มากเลยค่ะ เช่น ถ้ามีมอเตอร์ 2 ตัวอยู่บนฐานเดียวกัน สเปกตรัมจะบอกได้เลยว่าตัวไหนสั่นแรงกว่า ที่ความเร็วรอบของตัวเอง
โห ชัดเจนเลย แล้วถ้าเรามีจุดวัดเยอะๆ เป็นร้อยเป็นพันจุด จัดการข้อมูลยังไงครับ
ในซอฟต์แวร์ส่วนใหญ่เขาก็จะมีระบบที่เรียกว่าเส้นทางการวัดหรือ route ค่ะ มันจะช่วยจัดโครงสร้างข้อมูลเป็นเหมือนต้นไม้ จากแผนกไปเครื่องจักรไปจุดวัด แล้วก็ค่าที่วัดทำให้เก็บข้อมูลเป็นระบบไม่สับสนค่ะ
ดีเลยครับ แล้วการดูแนวโน้มหรือเทรนด์ของค่าที่วัดได้ล่ะครับสำคัญแค่ไหน
อันนี้อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูแค่ค่าปัจจุบันณวันที่วัดอย่างเดียว แต่เราดูว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเมื่อเวลาผ่านไป ถ้าค่ามันนิ่ง ๆ คงที่อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ ก็โอเค เครื่องจักรยังปกติ
แต่ถ้ามันเริ่มสูงขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ ถ้าแนวโน้มมันค่อยๆ สูงขึ้น ต้องดูว่าเป็นค่าอะไร ถ้าเป็น velocity ที่สูงขึ้น อาจจะเริ่มมีปัญหาไม่สมดุล เยื้องศูนย์หรือหลวม แต่ถ้าเป็นค่า acceleration ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้น่าสงสัยเรื่อง bearing อาจจะลองอัจจระบีดูก่อน ถ้าค่าไม่ลดลงก็ควรวางแผนเปลี่ยน bearing ได้เลยค่ะ
นอกจากวัดค่าด้วยเครื่องมือแล้ว มีอะไรที่เราควรสังเกตควบคู่ไปด้วยไหมครับ
แน่นอนค่ะ การใช้ประสาทสัมผัสอื่นๆ ก็สำคัญมาก การสังเกตการเช่น ความสะอาดรอบเครื่องจักร มีอะไรรั่วไหลไหม น้ำมันลม ดูว่ามีรอยร้าวน็อตหลวมหรือเปล่า การฟังเสียงผิดปกติ พวกนี้ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
และที่สำคัญคือการสื่อสารข้อมูลที่พบในทีม
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับ มาถึงส่วนที่อาจจะดูเทคนิคขึ้นมาอีกนิด การประมวลผลสัญญาณดิจิทัล กับการวิเคราะห์ขั้นสูง
ค่ะ คือสัญญาณที่มาจากเซ็นเซอร์ มันเป็นสัญญาณอนาล็อกใช่ไหมคะ คอมพิวเตอร์อ่านไม่รู้เรื่อง ต้องแปลงเป็นดิจิตอลก่อนด้วย AD converter กระบวนการนี้มี 2 ขั้นตอนหลักๆ คือ การสุ่มตัวอย่างหรือ sampling คือการเก็บค่าสัญญาณเป็นช่วงๆ ถี่
ต้องระวังเรื่องความถี่ในการสุ่มด้วยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ ต้องระวังเรื่อง aliasing คือถ้าความถี่สุ่มต่ำไป อาจจะเห็นสัญญาณความถี่สูงเพี้ยนไปเป็นความถี่ต่ำได้ ต้องใช้ฟิลเตอร์ช่วยตัดความถี่สูงที่ไม่ต้องการออกไปก่อนแล้วค่อยสุ่ม อีกขั้นตอนคือการ quantize quantization คือการตัดค่าที่สุ่มได้ให้เป็นระดับที่คอมพิวเตอร์เข้าใจและประมวลผลได้ค่ะ
พอได้สัญญาณดิจิตอลมาแล้ว ก็เอาไปพลอตเป็น time waveform ที่เห็นหน้าตาการสั่น
หรือเอาไปแปลงเป็นสเปกตรัมด้วย FFT Fast Fourier Transform ที่เราพูดถึงกันไปเมื่อกี้ค่ะ
FFT นี่มันเหมือน แยกส่วนประกอบของสัญญาณออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นึกภาพเหมือนเราฟังเสียงวงดนตรี แล้ว FFT ช่วยแยกออกมาว่า มีเสียงกลองดังเท่านี้ เสียงกีตาร์ดังเท่านี้ที่ความถี่เท่านี้นะคะ FFT ก็แยกสัญญาณสั่นสะเทือนออกมาเป็นความถี่องค์ประกอบต่างๆ ว่ามีความถี่ไหนบ้าง แรงแค่ไหน
แต่ก็มีข้อจำกัด
มีค่ะ คือ FFT จะทำงานได้ดีกับสัญญาณที่เป็นค่า periodic ถ้าสัญญาณมันไม่เป็นค่าเป๊ะๆ อาจเกิดสิ่งที่เรียกว่า leakage คือพลังงานมันกระจายไปความถี่ข้างเคียงทำให้ค่าไม่แม่น ซึ่งแก้ได้โดยใช้เทคนิคที่เรียกว่า windowing เช่น Hanning หรือ flat top มาปรับแต่งสัญญาณก่อนทำ FFT ค่ะ
เข้าใจครับ ทีนี้สุดท้ายการวิเคราะห์หลัก ๆ ที่ทำกันมีกี่แนวทางครับ
แบ่งกว้างๆได้ 2 อย่างค่ะ 1 คือ วิเคราะห์ปัญหาทางกล Machine Mechanical Faults อันนี้จะดูที่ความถี่ต่ำๆหน่อย 10 ถึง 1,000 เฮิรตซ์ใช้ค่า velocity เป็นหลัก ถ้าเห็นสเปกตรัมมีเส้นเดียวโดดๆ ที่ความเร็วรอบ ก็อาจจะเป็น unbalance หรือความไม่สมดุล
ครับ
ถ้าเห็นเส้นความเร็วรอบ แล้วก็มีเส้นที่เป็นเท่าทวีคูณหรือ harmonic ตามมาด้วย อาจจะเป็น looseness ความหลวม หรือ misalignment การเยื้องศูนย์
แล้วแยก looseness กับ misalignment ยังไงครับ
Resonance หรือการสั่นพ้อง ซึ่งอาการจะคล้าย unbalance มาก แต่แก้ด้วยการถ่วงสมดุลไม่ได้ ต้องไปแก้ที่โครงสร้างฐานรากแทน
อ๋อ ครับ แล้วแนวทางที่ 2 คือ
2 คือวิเคราะห์ bearing analysis ค่ะ อันนี้จะดูที่ความถี่สูง 500 เฮิรตซ์ 16 กิโลเฮิรตซ์ แล้วก็ใช้ค่า acceleration เป็นหลัก เราจะมองหาความถี่เฉพาะของ bearing ที่เกิดจากเม็ดลูกปืนวิ่งผ่านตำหนิบนรางวิ่ง ซึ่งความถี่พวกนี้มักจะไม่เห็นชัดๆ ในสเปกตรัมปกติ เพราะสัญญาณมันเบามาก
แล้วจะดูยังไงครับ
ต้องใช้เทคนิคพิเศษค่ะ เรียกว่า demodulation หรือ envelope detection มันจะช่วยเหมือนกับดึงสัญญาณความถี่สูงที่ถูกกลบอยู่ออกมาขยาย แล้วค่อยเอาไปทำ FFT อีกที ถึงจะเห็นความถี่เฉพาะของ bearing ที่บอกว่ามีปัญหาค่ะ
โอ้โห ละเอียดมากครับ วันนี้เราได้ไล่เรียงกันมาครบเลยนะครับ ตั้งแต่พื้นฐาน การติดตั้ง การวัด การดูผล จนถึงเทคนิควิเคราะห์ที่ซับซ้อนขึ้น หวังว่าการสำรวจข้อมูลตามลำดับแบบนี้ จะช่วยให้ทุกท่านเห็นภาพรวมของการวินิจฉัยด้วยการสั่นสะเทือนชัดเจนขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นภาพรวมเบื้องต้นนะคะ จริง ๆ ยังมีรายละเอียดเทคนิคเฉพาะทางอีกเยอะมาก แต่การเข้าใจหลักการพื้นฐานเหล่านี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆค่ะ ไม่ว่าจะนำไปศึกษาต่อยอด หรือประยุกต์ใช้ในหน้างานจริง
ครับผมก่อนจะจากกันไปวันนี้ ผมก็อยากชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับว่า หลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย มีมุมไหนที่ทำให้เราอาจจะลองหันไปฟังเสียงเครื่องจักร หรือมองการทำงานของอุปกรณ์รอบตัวเราเปลี่ยนไปบ้างไหมครับ หรือบางทีอาจจะเกิดคำถามอะไรที่อยากจะเจาะลึกลงไปอีก เกี่ยวกับการนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ในสถานการณ์จริง หรือในอุตสาหกรรมของตัวเองบ้างหรือเปล่า ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ